ค่ะวันนี้นะคะเลอค่าจะพามาถักดอกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองเวอร์ชั่น ตั้งชื่อเป็นดาวเรือง V3 แล้วกันเนาะจะได้ ค้นหาวิธีนะคะ ในเวอร์ชั่นนี้นะคะ ดอกดาวเรืองเรานะคะจะใช้ไหม ทั้งสิ้น2ชนิดนะคะ2ชนิด ชนิดที่1เป็นไหม summer สีเขียวนะคะ ใช้เป็นตัวแกนเป็นตัวโครเป็นตัวนี้ค่ะเป็นตัวดอกเนาะ โคนดอกนะคะ ส่วนที่2สีเหลืองค่ะสีเหลืองสุกสีเหลืองแค่ไหนตามที่ท่านชื่นชอบนะคะอันนี้แนะนำเป็นไหมสีพลายนะคะหรือว่าเพื่อนๆชื่นชอบใน Eagle ก็ถักได้ง่ายดีนะคะ Eagle ตัวนี้สีพลายนะคะของเลอค่ามีจำหน่ายนะคะมีเป็นบางสีนะคะที่ใช้กับงานถักมาลัยนะคะสามารถสั่งได้เหมือนกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยไหม summer 20นะคะในส่วนนี้เราจะถัก ตัว โคนดอกก่อนก้านดอกเขาเรียกอะไรตรงดอกมันนะคะ นี่เราจะถักตรงนี้กันก่อนนะคะเรามาดูกันเลย อาจจะให้ดูก่อนว่าดอกสำเร็จที่เขาเอาไป พันกาวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะประมาณไหน นี่ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือดอกดาวเรืองมาริโกเราค่ะนะคะ เวลาไปใช้งานก็ตามที่ท่านที่เลิกกันชื่นชอบนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะใช้สีเขียวนะคะเขียวไหนก็ได้นะคะขึ้นต้นด้วยโซ่ค่ะไปทั้งสิ้น20โซ่ค่ะ โซ่ธรรมดาค่ะคล้องไหมที่ท่านถนัดนะคะแล้วก็ถักโซ่ค่ะไป20ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะได้ความยาวที่20นะคะอันนี้คือความยาวที่เลอค่าชอบใช้นะคะให้ได้ขนาดดอกประมาณนี้นะคะหากใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มโซ่ไปนะคะลองถักลองฝึกเพิ่มจำนวนดูอันนี้พอ20แล้วใช่ไหมคะ ก็ขึ้นโซ่ไปอีก3โซ่ค่ะ1 2 3นะคะพอ3โซ่แล้วเราก็พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ ควักลงไปที่หลักนี้ค่ะเนี่ย1 2 3หลักที่3นะคะ เอาง่ายๆคือพัน1ครั้งนะคะ แล้วก็พัน1ครั้งนะคะกลับมาให้ครบทุกหลักค่ะ ลงไปเลยทุกโซ่เลยค่ะ พัน1ครั้งนะคะ พันหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆค่ะ ต้องได้กี่หลักไม่แน่ใจเอามันจนหมดทุกหลักนู่นแหละที่เราถักมา20โซ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะดอกดาวเรืองแต่ไม่แน่ใจว่า มันมีปัญหาทางด้านเทคนิคเสียงไม่ออกหรืออะไรไม่แน่ใจเด้อค่ะจึงมาอัดคลิปเพิ่มให้นะคะ เผื่อหลายๆท่านดูไม่ได้ นะคะ อันนั้นทำไว้นานละ ค่ะพันหนึ่งครั้งถักไปเรื่อยๆค่ะให้ครบนะคะ ให้ครบหลักโซ่ที่เราถักมาเมื่อสักครู่นี้20โซ่ ขออภัยนะคะหากหลุดเฟรมพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามค่ะ น้องเลอค่าทำงานประจำด้วยนะคะจึงไม่ได้แบบว่ามีคลิปออกมาสม่ำเสมอ พอว่างเว้นนิดๆหน่อยๆถึงได้มาทำตรงนี้นะคะ พีคเลยงานช่วงนี้งานประจำค่ะงานเยอะนิดนึง ขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกท่านนะคะไหมเลอค่า มีทุกช่องทางการจำหน่ายอ่ะเสร็จปุ๊บตรงนี้จะได้กี่หลักไม่ซีเรียสนะคะขอให้ถักมาให้หมดเนี่ยให้ครบทุกหลักอ่ะ เสร็จปุ๊บก็เก็บไหมค่ะตัดทิ้งเลย ตัดเลยตัดเลยนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเข็มค่ะเข็มตัวนี้ใช้ตัวสีทองนะคะ4 4/0 3/0 ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ ตามมาด้วยไหมสี่พลายค่ะ ไหมสี่พลายแล้วก็หยิบตัวที่เราถักเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาอันนี้ด้านจบใช่ไหมอันนี้ก็ด้านนี้แล้วก็มาเริ่มค่ะแทงเข็มเข้าไปเลยค่ะ เลอค่าใช้ 4/0 นะคะ หรือใครจะถัก 0.25 ต่อเมื่อกี้ก็ได้นะแต่ว่าอยู่กับไหมสี่พลายมันจะดึงยากนิดนึง ให้เพื่อนๆดูว่า พอแทงเข้าไปในจุดนี้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อไหมเลยค่ะ มันก็จะแบบนี้เนาะแบบนี้ แล้วก็ ควัก โซ่ขึ้นมาปกติเลยค่ะถักขึ้นไป1 2 3 4 5ถักขึ้นไป5โซ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นับนะคะ1 2รูที่2เนี่ยให้เพื่อนๆ C ลงมาค่ะ C ลงมา ดึงหมด แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป5โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 พอได้5แล้วก็ ซีลงไป ซีลงไปนี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละ เราก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้เป็นหูมิกกี้เมาส์หรือว่า2ห่วงนะคะ แล้วก็ถักไปโซ่ไปอีก2ค่ะ พอถักโซ่2แล้ว แล้วก็ ซ้ำลงช่องเดิมค่ะ ซ้ำลงช่องเดิมเพื่อจะสร้าง กลีบดอกนะคะ เพื่อจะสร้างกลีบดอกดาวเรืองค่ะ คำถามคือ ทุกๆช่องเนี่ยค่ะ 1 2 3 4เนี่ย เราจะต้องทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ จนครบทีนี้คำถามว่า อันนี้ใส่2ได้ไหม ใส่1ได้ไหม ใส่3ได้ไหม เพื่อนๆลงได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ฟรีสไตล์เลยค่ะ ถักดาวเรืองนี่เป็นอะไรที่สนุกมากนะคะ หลับตาถักกันไปเลย จริงๆ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ซีลงไปทำหูมิกกี้เมาส์ 1 2 อันนี้ก็ยังซ้ำอยู่นะคะ ซ้ำอยู่ อยากได้ความหนาความอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนจะเบิ้ลจะซ้ำเลย นะคะ การซ้ำก็ซ้ำ 3 2 3 3 2 3 ไปเช่นนี้แหละค่ะ จนครบ 20 ช่องที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ นะคะ อันนี้ก็เริ่มมันจะเริ่มลงตัวมันเองอ่ะ มันจะเสียบเข็มลงไปไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ ถ้าเกิน3ครั้งแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ถึงได้บอกว่าดาวเรืองนี่เป็นอะไรที่ ฟรีแพทเทิร์นมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเลือกซ้ำลงไปนะคะ ซ้ำลงไปช่องเดิม 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 อันนี้เริ่มไปช่องถัดไปแล้ว นะคะ ช่องถัดไปจิ้มตรงไหนบางคนยังดูไม่ชัดเนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ จิ้มลงไปเลย ซีลงไปเลย แล้วก็ขึ้นโซ่ไปอีก5เพื่อทำหูมิกกี้เมาส์ 1 2 3 4 5 1 2 ขาลงเนี่ย2นะคะ อันนี้ซ้ำลง โซ่เดิม นะคะ 1 2 3 4 5 3 4 5นะคะ ทำแบบเดิมซ้ำๆอยากได้ฟูมาก ฟูน้อย เพื่อนๆซ้ำได้ตามใจฉันเลยค่ะ ซ้ำลงหลักเดิมเนี่ยได้ตามใจฉันเลยความฟูความอะไรของดอกก็จะขึ้นอยู่กับตรงนี้นะคะ หรือแบบว่าอยากเรียงถักง่าย พี่ๆก็ไปเพิ่ม ตั้งแต่ฐานเลยก็คือสีเขียวเลยถักไปสัก25ก็ได้28ก็ได้30ก็ได้เพื่อไม่อยากซ้ำ เพื่อเป็นการถักง่ายแล้วก็พอสุดท้ายแล้วมันก็จะมาหมุนลง พันวนๆมันก็จะได้ความ มิติของตัวดอก จะอวบน้ำแค่ไหนนะออกแบบได้เลยนะคะ5 2อันนี้แบบดอกเดี่ยวที่มีขั้วเขียวนะคะ มันถักดอกดาวเรืองเนี่ยไม่มีขั้วก็ได้นะขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานหรือประกอบนะคะ แล้วก็เริ่ม ไป อ้าวเพื่อนๆถึงไหนแล้วใกล้จบกันหรือยังนะคะ2 3 4 5นะ ก็ถักมาเรื่อยๆนะคะ ลงหลักเดิมบ้างค่ะไม่ข้ามนะคะ1มั่ง2มั่ง3มั่งนะคะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ใกล้จะจบแล้วค่ะจะมาให้ดูนะคะว่า ตอนจบมันยังไง โซ่ค่ะโซ่ตลอด มาริโก ดาวเรือง เป็นอะไรที่ถักง่ายมากนะคะ เลือกใช้ไหมให้ถูกลักษณะนะคะ ก็ลองดูถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆใช้ไหมเส้นเล็กนะคะมะลิเราก็จะถักเยอะหน่อยนะคะรอบถักก็จะสูงขึ้นมากขึ้นกว่านี้เหนื่อยมากขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วเกิดใช้ไหมเส้นใหญ่ลักษณะของสี่พลาย ก็จะทำให้ เราถักงาน น้อยลงนะคะเหนื่อยน้อยลงก็ได้มะลิ ก็ได้ดอกดาวเรืองเช่นกันนะคะ รอบสุดท้ายก็ปิดจบปกตินี่แหละค่ะเนี่ยเอาไปให้สุดเลยเอาไปให้สุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดจบตัดไหม ปกติเลย นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ตัดไหม ส่วนเกินออกนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ นำ ไปม้วนวนให้กลายเป็นดอกนะคะ วิธีม้วนวนก็ เอาฝั่งที่ถักนะคะ วิธีนะคะก็ ฝั่งที่ถักฝั่งไหนเพื่อนๆดูให้ดีนะคะ ฝั่งนี้เป็นด้านโชว์ด้านที่ถูกฝั่งนี้เป็นด้านข้างในนะคะแล้วก็หมุนด้านข้างในเข้าแล้วก็ค่อยๆติดกาวค่ะ ค่อยๆหยอดกาวนะคะ หยอดกาว นะคะก็ใช้ปืนกาวค่อยๆแปะแปะแปะทีละนิดค่ะแล้วก็หมุนไป หมุน หมุนนะคะ บีบไปด้วยรอกาวแห้งไปด้วยนะคะแล้วก็แปะเนี่ยค่ะใส่กาวไปเรื่อยๆนะคะอันนี้สมมุตินะกาวไม่ได้ติดไฟแต่จะสมมุติให้เพื่อนๆพี่ๆดู นะคะใครอยากได้ฐานสูงกว่านี้ก็ พัน2ครั้งได้ค่ะอันนี้พันแค่1ครั้งฐานสูงนะคะ สุดท้ายแล้ว ก็จัด ทรงเข้ารูปเข้าร่างนะคะเราก็จะได้ แล้วดาวเรืองนะคะฉบับ V3 แทน นี่ค่ะแล้วก็เอาไปร้อยเข้าพวง ก็เอาไปใช้ประโยชน์กันนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆลองเอาไปใช้นะคะถักง่ายได้ไวค่ะวันหนึ่งพี่ๆเพื่อนๆจะถักสัก เดี๋ยวนะ นี่คิดว่าทำผิดเวอร์ชั่นนะคะ จริงนะอัดมาถึง V3 แล้ว รู้สึกว่าทำผิดทำไมมันถึงสั้นเข้าใจแล้วค่ะ โอ้ยตายแล้วอันนี้ V3 สั้นละกันเพราะเมื่อกี้ก็คือพอตรงนี้แล้วปุ๊บเลอค่าพาถักขึ้นไปเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะต้อง พัน1ครั้งด้วยสีเหลืองไปก่อนรอบนึงจบ แล้วค่อยมาขึ้นนะคะเอาเป็นว่ามันใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะใครชอบเวอร์ชั่น ที่มันสั้นก็ได้ ฐานยาวก็ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็น V3 ฐานสั้น V3 ฐานยาวให้นะคะโอเคแล้วพบกันใหม่อีกหนึ่งคลิปค่ะสวัสดีค่ะ